สวัสดีครับพี่ๆนักตกปลานะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเราก็ มีคำถามมานะครับว่าเวลาเราจะโมรอกเนี่ยเราจะโมตรงจุดไหนมั่ง ผมก็แบบโมแค่นิดหน่อยนะครับเอาให้แบบมัน ลื่นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็คือไม่ไม่เปลืองงบมากถ้าเราเปลี่ยนแบริ่งเป็นเซรามิกทุกตัวปุ๊บก็จะแพงนี่ผมก็จะเลือกเปลี่ยนที่แกน แล้วก็จะ up modify นิดหน่อยอันนี้ผมก็เตรียมแม่เหล็กมา ห้าเม็ดนะครับจากคราวที่แล้ว แล้วก็เตรียม แบริ่งมานะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับ ก็ตระกูลอาบูนี่ก็จัดว่าลื่นในระดับหนึ่งแล้วนะครับลื่นมากเลยดีกว่า ดีมากเลยนะครับรอกโอเคครับเดี๋ยวเราจะทยอยรื้อแล้วผ่าดูนะครับ นี่นะครับของเดิมแม่เหล็กเป็นห้านะครับ ยังสามารถเติมได้อีกห้านะครับทำสแปร์ไว้ให้พี่ๆนักตกปลาเล่นกันดูนะครับโมเพิ่มนะครับ ไปลองดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ แบริ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับเป็นแกน spool นะครับ โอเคเป็นแกน spool ตัวหนึ่งนะครับ แบริ่งก็จะเป็นขนาดห้าสิบเอ็ด สี่นะครับความหนาสี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับที่เราจะเปลี่ยนกันนะครับ ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เป็นขนาดสามคูณสิบคูณสี่นะครับความหนาคือสี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ แม่เหล็กเข้าไปอีกห้าเม็ดนะครับคือชุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับรีแลกซ์ครับก็ ตัวนี้เป็นกิฟสปริงนะครับ นี่นะครับ หลุดขึ้นมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ขออนุญาตหลังไมค์นิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องใช้ชุดถอดสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับดันให้พินออกมา โอเค เป็นเซรามิกแบริ่งนะครับ สามนะครับรูไหนสามนะครับ ตัวนี้รูไหนห้านะครับ ลื่นปึ๊ดเลยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นเซรามิกแบริ่งนะครับ สามคูณสิบคูณสี่นะครับตัวนี้ โอเค จะมาประกอบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น ห้าคูณสิบเอ็ด คูณสี่นะครับ ลื่นปึ๊ดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตประกอบพินนิดนึงนะครับ บอกว่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นส่วนของแม่เหล็กนะครับ อุ้ย ดูดบึ้งเลย สวยงาม เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะครับ ก็เปลี่ยน เซรามิกสักสองตัวนี้ก็ผมว่าก็น่าจะ เพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้ต้อง กดสลักออกมาครับแล้วก็หมุนเข้าโอเค เรียบร้อยนะครับดังกึ๊บแล้ว กด ซับสไครบ์ติดตามไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะหา ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับขอบคุณมากนะครับ